สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ พอดีป้าเห็น ป้ายติดรับสมัครเลขานะจ๊ะ ป้าเลยจะมาขอสอบถามรายละเอียดดูนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูอธิบายรายละเอียดให้คุณป้าฟังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาใบสมัครมาให้กรอกค่ะ
มาถามให้ลูกหรือให้หลานเหรอคะป้า
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะ ฉันไม่ได้มาถามให้ใคร ป้านี่แหละจะมาสมัครเอง
ฮะ นี่ ป้าเล่นตลกอะไรกับฉันปะเนี่ย อย่างป้าเนี่ยนะจะมาสมัครเป็นเลขาท่านประธาน ฟางไม่ต้องเอาใบสมัครให้ป้าเขานะเปลืองกระดาษ
ทำไมเหรอจ๊ะ ฉันผิดปกติตรงไหนเหรอ
นี่ ป้าไม่รู้หรือว่าแกล้งบื้อกันแน่ คำว่าเลขาน่ะต้องเป็นสาวๆสวยๆเท่านั้น แก่ๆอย่างป้าเนี่ยนะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเถอะ ฉันไปล่ะเสียเวลา
เดี๋ยวก่อนค่ะ ตกลงว่าคุณจะไม่รับฉันเข้าทำงานจริงๆใช่ไหมคะ ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ถ้าจะสมัครเป็นเลขาฉันไม่รับหรอก แต่ถ้าเป็นแม่บ้านแล้วก็ กำลังขาดอยู่พอดีเลยสนใจไหมล่ะ ถ้าสนใจก็กรอกใบสมัครทิ้งไว้ แต่ถ้าไม่ ก็ออกไปจากบริษัทซะ
เออคุณป้าคะ หนูต้องขอโทษแทนผู้จัดการด้วยนะคะ ผู้จัดการเขาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ
นี่เขาพูดแบบนี้กับทุกคนเลยเหรอจ๊ะ
ก็ใช่ค่ะ แต่ก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่า เขาเป็นแฟนของท่านประธานบริษัทค่ะ
หืม แฟนท่านประธาน
ใช่ค่ะ เออ แล้วคุณป้ายังสนใจตำแหน่งแม่บ้านไหมคะ ถ้าคุณป้าสนใจเนี่ยก็กรอกใบสมัครแล้วก็ไปเริ่มงานได้เลยนะคะ
อืม สนใจสิจ๊ะ ป้าสนใจสมัครจ้ะ
ค่ะ พร้อมหรือยังคะคุณป้า ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็เริ่มงานได้เลยนะคะ
แล้วแม่บ้านต้องทำอะไรบ้างอะจ๊ะ
อืม ถ้ามาเริ่มงานวันแรกนี่ก็ทำความสะอาดพื้นก่อนก็ได้ค่ะ หนูเตรียมอุปกรณ์ให้คุณป้าเลยค่ะ
ได้จ้ะ
ค่ะ
นี่คุณคะ ทำไมคุณทิ้งกระดาษทิชชู่เกลื่อนกลาดไปหมดเลยอะคะ
เอาป้า ก็ถ้ามันหล่นลงพื้นเนี่ยป้าก็กวาดไปสิ แล้วป้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ป้าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ แต่ถ้าหากคุณจะทิ้งเยอะขนาดเนี้ย คุณก็ทิ้งให้มันลงถังหน่อยได้ไหมคะ
เอ๊ะ นี่ป้ายังไงเนี่ย ผมเป็นลูกน้องคนโปรดของผู้จัดการเลยนะ ป้าเป็นแค่แม่บ้านป้าจะมายืนต่อว่าฉอดๆแบบนี้ได้ยังไง คอยดูนะเดี๋ยวผมจะฟ้องผู้จัดการให้ไล่ป้าออกไปเลยดิ หัดเจียมตัวซะบ้าง
นี่คือคำพูดที่คุณใช้กับผู้อาวุโสมากกว่าเหรอคะ
ถ้าป้าอยู่เท่าเทียมกับฉันหรืออยู่สูงกว่าฉันเนี่ยฉันก็จะพูดดีด้วยอยู่หรอก แต่ป้าเป็นแค่แม่บ้าน ฉันจะใช้คำพูดแบบนี้กับป้า แล้วป้ามีปัญหาอะไรฮะ
ป้าก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ ป้าแค่สงสัย ว่าโตและถูกเลี้ยงดูมาแบบไหนกัน ถึงได้พูดจากับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่แบบนี้ หรือว่าไม่มีใครสั่งใครสอน
เฮ้ย นี่ป้าจะว่าผมพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ
ฉันก็ไม่ได้ว่าแบบนั้นนะคะ แต่ในเมื่อคุณพูดออกมาเองแบบนั้น ก็คงเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
นี่ไงป้า
เอะอะอะไรกันฮะ
ก็ยายป้าคนนี้สิครับ ผมแค่ทำกระดาษทิชชู่หล่นลงพื้น ป้าเขามายืนต่อว่าผมแล้วแถมเขายังด่าถึงพ่อแม่ผมอีกด้วย ว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน
นี่มันอะไรกันนะป้า ฉันอุตส่าห์รับป้าเข้ามาทำงาน นี่ป้าก่อเรื่องแต่วันแรกเลยหรือไง อยากโดนไล่ออกนะใช่ไหมฮะ
ไม่นะคะ ป้าไม่อยากโดนไล่ออกค่ะ
ไม่อยากโดนไล่ออก ก็รีบกลับไปทำงานซะ แล้วอย่ามาทำตัวใหญ่โตที่นี่อีก อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ
ค่ะ
นี่ป้า มานั่งอู้อะไรอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ใครอนุญาตให้นั่งโซฟาฮะ
คือฉันทำงานอยู่ข้างหลัง แล้วอากาศมันก็ร้อน ไม่มีลมพัดผ่านเลย ฉันเลยมานั่งอยู่ตรงนี้แหละ และอีกอย่างตอนนี้ก็เป็นเวลาพักด้วย
อะไรกัน เป็นแม่บ้านภาษาอะไร ร้อนนิดร้อนหน่อย สำออยทำเป็นลมจับ แล้วแบบนี้จะทำงานไหวไหมล่ะฮะ
ฉันไม่เคยทำงานร้อนๆอย่างนี้นะ ฉันขอนั่งพักแป๊บนึงแล้วกัน แล้วฉันจะรีบกลับไปทำงานให้นะ
ไม่เคยทำงานแล้วร้อน ทำเป็นผู้ดีไปได้ ป้ารีบกลับไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะไล่ป้าออก
อ้าวคุณป้าคะ
ว่าไงจ๊ะหนู
คุณป้ากินข้าวมาหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้กินนี่มากินกับหนูได้นะคะ ซื้อมาเยอะมากเลยค่ะ
หนูไม่รังเกียจป้าเหรอจ๊ะ ป้าเป็นแค่แม่บ้านเองนะ
หนูจะรังเกียจทำไมล่ะคะ แม่บ้านก็เป็นคนเหมือนกัน มาค่ะคุณป้า มานั่งเลยค่ะ
จ้ะ
นี่ค่ะคุณป้าห่อหมก น่ากินมาก
ของมักเลยลูกเอ้ย
<laughs>
ครับ เข้าใจแล้วครับท่านผู้จัดการ
เข้าใจก็ดีละ รีบออกไปได้ละ นี่ป้า ป้าแอบฟังพวกฉันคุยกันงั้นเหรอ
เออเออเปล่านะจ๊ะ พอดีป้าขึ้นมาทำความสะอาดข้างบนเนี้ยจ้ะ ก็เลยจะเข้าไปทำความสะอาดห้องนั้น แต่พอเปิดประตูไปเห็นผู้จัดการนั่งอยู่ ป้าก็เลยรีบปิดประตูออกมานี่นะจ๊ะ
ไม่ว่าป้าจะได้ยินอะไร อย่าได้ปิดปากพูดเด็ดขาดเลยล่ะ เข้าใจไหม ถ้ายังอยากทำงานอยู่
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วก็ดี ไปกันได้แล้ว
ผมเลยคิดถึงคิดถึง มากอดหน่อยสิ
พอได้แล้ว มีคนมาเห็นจะแย่เอานะ
<laughs> นี่มาอะไรกันอะปอ หมายความว่ายังไงกัน ฉันว่าแล้วว่ามันแปลกๆ อยู่ดีๆยายป้านี่ก็มาสมัครเป็นเลขาปอ ที่แท้ก็เป็นโชว์กันนี่เอง นี่ถ้าเป็นสาวๆสวยๆฉันยังพอเข้าใจได้ แต่นี่อะไรอะปอ ป้าแก่ๆเนี่ยนะ ปอคิดอะไรของปออยู่ฮะ เราจะแต่งงานกันอยู่แล้วนะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น คือ
ก่อนที่จะคุยอะไรกันไปมากกว่านี้ ฉันขอถามอะไรคุณสักอย่างสิ คุณเป็นคู่หมั้นของท่านประธานใช่ไหม และทำไมคุณถึงไม่เป็นเลขาของท่านประธานซะเองล่ะ ทำไมถึงต้องเปิดรับสมัครเลขาด้วย
ฉัน ทำไมฉันต้องตอบคำถามแกด้วย เป็นแค่แม่บ้าน อย่าสะเอะได้ไหม
ผมเองก็อยากรู้นะ ตอบคำถามมาสิ
เออคือ ก็เพราะว่าฉันอยากใช้ความสามารถของฉันในฐานะผู้จัดการมากกว่าเลขาคุณไงคะ
อยากใช้ความสามารถอย่างนั้นเหรอ หรือว่าอยากควบคุมการเงินของบริษัทนี้กันแน่
นี่ป้า พูดอะไรของป้าน่ะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้น พี่ก็จะได้คุมการเงินทั้งหมดของที่นี่ แล้วเราก็จะรวย
<laughs> พี่นี่บ้าบิ่นจริงๆเลยนะ กล้ารับผมเข้ามาทำงานโดยที่ใช้เอกสารปลอมเนี่ยนะ
แผนการนี้เป็นแผนการใหญ่ ฉันทำคนเดียวคงจะไม่สำเร็จ เลยต้องให้แกเข้ามาทำงานที่นี่ไงล่ะ
พี่นี่สุดยอดจริงๆเลย แต่ผมก็ไม่เข้าใจพี่อยู่ดี ว่าทำไมถึงพี่ไม่เป็นเลขาท่านประธานต่อไปล่ะ ถ้าพี่เป็นเลขาท่านประธานต่อไปแล้วก็แผนการก็จะได้ง่ายขึ้นกว่านี้ไง
ก็ถ้าฉันเป็นเลขา แล้วก็คู่หมั้นในเวลาเดียวกัน
อืม
เกิดเงินในบริษัทถูกยักยอก ฉันก็ถูกสงสัยนะสิ สู้ฉันเป็นผู้จัดการแบบนี้ แล้วรู้ข้อมูลเชิงลึกจากตัวของปอ แล้วค่อยๆตีเนียนเข้าไปปอกลอกมันซะยังดีกว่า
<laughs> พี่นี่ฉลาดจริงๆเลยนะ สมกับเป็นพี่สาวของผมเลย
อย่าเรียกว่าพี่จนเผลอติดปากล่ะ เข้าใจที่ฉันบอกนะ เรื่องนี้ห้ามใครรู้เด็ดขาด
ครับ เข้าใจแล้วครับท่านผู้จัดการ
เข้าใจก็ดีแล้ว รีบออกไปได้แล้ว นี่ป้า แต่งเรื่องเก่งจริงเลยนะป้า มีหลักฐานหรือเปล่าที่มากล่าวหาฉันอะ ปอคะ ปอ ปอจะเชื่อยายป้าแม่บ้านนี่ไม่ได้นะคะ
ผมไม่อยากเชื่อเลยนะว่าคุณจะทำแบบนี้กับผม ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆ
ปอ ปอจะเชื่อยายป้าแม่บ้านนี่จริงๆเหรอคะ มันเป็นแค่แม่บ้านนะ หรือว่า แกสองคนคบชู้กันจริงๆนะฮะ
ใช่ ผมเชื่อเขา แต่ไม่ใช่เพราะเขาเป็นชู้กับผมหรอกนะ แต่เพราะเขาน่ะ คือแม่ของผม
อะไรนะ ยายป้าเนี่ยนะเป็นแม่ของปอ
ใช่แล้ว ฉันเป็นแม่ของปอ
ผู้หญิงครับ ตำรวจที่ให้เรียกมาถึงแล้วครับ
ตำรวจ ตำรวจอะไรกัน นี่ปอ คุณจะแจ้งจับฉันจริงๆเหรอ
ฉันเองแหละที่เป็นคนแจ้งตำรวจ ตอนแรกอ่ะฉันก็แค่อยากจะลองใจลูกสะใภ้ แต่กลับกลายเป็นว่าได้มาจับโจรซะงั้น
นี่ปอ คุณจะปล่อยให้ฉันโดนจับจริงๆเหรอ ฉันเป็นคู่หมั้นคุณนะ ยายป้า
พอได้แล้ว หลังจากนี้เราเลิกกัน เชิญคุณไปชดใช้กรรมในคุกกับน้องชายคุณเถอะ
ปอ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นน่ะ ที่ฉันทำไปฉันรู้เท่าไม่ถึงการน่ะ
ปล่อย แล้วก็ออกไปได้แล้วตำรวจรอคุณอยู่ข้างล่างแล้ว ออกไป ขอบคุณแม่มากนะ ที่ทำให้ผมได้รู้นิสัยใจคอคน
ไม่เป็นไรหรอกตะปอ ต่อไปนี้นะคิดจะคบใครดูใจใครอ่ะก็ต้องดูให้ดีหน่อยเพราะเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเลยนะลูก
แต่แม่เนี่ยก็เล่นละครเก่งเหมือนกันนะ คราวหน้าผมคงต้องให้แม่เล่นละครไป ลองใจคนอื่นๆบ้างแล้วแหละ
แกก็นะ เออนี่ตะปอ แม่มีเรื่องจะแนะนำแก แกช่วยเรียก reception ที่ชื่อฟางให้แม่หน่อยสิ
อ๋อ ได้สิครับ คุณฟาง ขึ้นมาพบผมที่ห้องหน่อย ว่าแต่แม่ผมเรียกฟางขึ้นมาทำไมนะครับ
ก็ระหว่างที่แม่ปลอมตัว ก็โดนยายผู้จัดการเนี่ยกดขี่ข่มเหงแม่ตลอดเวลาเลย ก็มียายแม่หนูคนนี้แหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแม่ แถมยังไม่รังเกียจแม่อีกด้วยนะที่แม่เป็นแม่บ้านเนี่ย อ๋อ ยังชวนแม่ร่วมกินข้าวด้วย เขาเนี่ยเป็นคนดีจริงๆเลยนะตาปอ
อ๋อ งี้นี่เอง แล้วตอนนี้ตำแหน่งเลขาก็ยังว่างอยู่ งั้นก็แปลว่า
ฉันมาแล้วค่ะคุณปอ คุณปอเรียกฉันมาพบมีอะไรหรือเปล่าคะ
คุณฟาง ผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเป็นเลขาของผม
ฮะ จริงเหรอคะคุณปอ ทำไมอะคะ ได้ยังไงคะเนี่ย
อืม ก็เพราะว่าคุณน่ะทำดีกับผู้หญิงคนนี้ไง
โอ้โห นี่ฉันทำดีกับคุณป้าแม่บ้าน เราได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเลขาเลยเหรอคะเนี่ย Amazing เวอร์
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ